สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ มาพบกันต่อกับ AC Unity นะคะ ใน part ถัดไปเลย ซึ่ง part นี้ต่อกับ part ก่อนเนาะที่ ซี แวร์ ตายไปนะคะ คราวนี้พอหลังจาก ซี แวร์ ตายเนี่ยทำให้เซิร์ฟเวอร์ของ Abstergo เนี่ยมันมีปัญหานะคะ
Jesus! Deacon, do you read?
อย่างที่เพื่อนๆเห็นในภาพตอน นี้นะคะก็คืออยู่ๆ
What the hell is that?
I'm here, Bishop. That's the server sweep.
ก็เกิด ภาพอะไรขึ้นก็ไม่รู้ ซ้อนขึ้นมาแล้วก็พบว่าคนทั้งเมืองหายไป
Abstergo's looking for you, and they're close.
Damn it.
หมดเลยนะ คะ
Can you open a server bridge?
ทำให้ เรา
Hey, come on, it's me.
ต้องรีบเดิน ทางไปยังบริเวณที่
Already on it. Couple of seconds.
Initiate.
เป็น บริเวณเชื่อมต่อ
We're opening a server bridge.
ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ ที่เขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ bridge หรือ
Find the portal and pass through before the sweep finds you.
สะพานเซิร์ฟเวอร์นะคะไปยัง
Got it. Go.
จุดนั้นก่อนที่จะเกิด
Do you see it?
ปัญหาอื่นมากมาย
They're hard to miss. Jumping from one chaotic server to another should buy you a few more hours.
โดยที่ เราจะ ต้องไปยังจุดนั้นก่อนที่เราจะถูกกลืนกินไปกับ
If it doesn't, we're screwed.
ภาพจำลองเหตุการณ์ตอนนี้อะนะ
Well, we're not screwed. It's more Initiate that gets the brunt.
คะเพราะฉะนั้น
Deacon, you're not helping.
เราต้องวิ่งไปยังจุดหมายสีเขียวเบื้องหน้าใกล้ถึงแล้วล่ะค่ะ ตรงนี้เองนะ เออ นั่นไงข้างบนนะคะ ไปตรงนั้นก็เขาบอกว่าบิชอปนะคะ ผู้หญิงที่ทำงานกับในไอเนี้ย Abstergo เนี่ยก็บอกว่ามีเวลาอยู่สองสาม
There it is.
ชั่วโมงเพื่อที่จะซ่อมเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ
Go!
เราต้องกระโดดเข้าไปนะคะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะ โอเค เข้าไปเลย go นะ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับการเชื่อมต่อ ระหว่างเรากับเหตุการณ์ในอดีตเกิดขึ้นนะ คราวนี้เราจะไปโผล่กันที่ไหน เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะ
The signal's holding.
โอเคนะคะ
Good.
เราเข้ามาละ
You're waiting outside the main simulation now.
โอ้โห แต่ ปัญหาคือดูเหมือนเราจะ
This will throw Abstergo off your trail for a while, but you'll also run into a lot of incomplete and corrupted code.
ไม่ได้อยู่ในยุค ของอาโนนะ คะสังเกตจากภาพเบื้องหน้า มัน มันเกิดจากตอนนี้เราอยู่ในบริเวณที่เรียกว่า corrupted code ก็คือโค้ดที่มันมีปัญหาอยู่และยังสร้างไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เหมือนกับมันเป็นปัญหาของเครื่องแล้วแหละนะ ของ Abstergo นะคะ เราก็ต้องออกจากที่นี่เนาะ ก็เดินไปเรื่อยๆ อ่ะ แล้วเจอกับอะไรเบื้องหน้า
Which probably explains why the people here aren't quite here.
ก็อย่างที่ว่าไปนะคะ corrupt code คือโค้ดที่เขียนขึ้นมาแล้วมันมีปัญหา
Hmm.
เนี่ยก็ทำให้
Looks like the late eighteen hundreds. Now this is a Paris I wouldn't mind visiting.
ประชากร ที่ปรากฏอยู่ในปารีสเนี่ยดูเหมือนกับไม่มีชีวิต
Maybe another time. Right now, you need to get to the exit portal.
อุ้ยดู สิเราเจออะไร เบื้องหน้า อ่า เราเจอ
I can't see a path
ไอ้นี่แล้วหอเอ็น อ๋อ หอเอ็นว่ะ
through, though. See if you can find a route underground.
<laughs> หอไอเฟลนะคะ เออ เราเจอกับหอไอเฟลแล้ว ซึ่งยุคของอาโนยังไม่มีหอไอเฟลเลยนะ แต่ยุคนี้มันมีละ
You know, the Belle Epoque looks a lot cleaner than Revolutionary Paris, don't you think?
เขาบอ กว่าดูเหมือนที่นี่จะ ดูสะอาดสะอ้านกว่าในช่วงเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสเนาะ
Fear of headings too, I bet.
เออ จริงจริง ฉันก็ว่ากัน โอเค คราวนี้เขาให้เราไปที่ไหน ล่ะ
Shit, this area is becoming unstable.
แย่ละดูเหมือนว่า พื้นที่บริเวณนี้จะหยุด
Turn back. You need to get underground.
จะไม่เสถียรนะคะ
Now!
เพราะฉะนั้นเราต้องรีบไปที่
Hurry!
Underground เพื่อหลีกหนีสวีป สวีปก็คือตัวที่กลืนกินเราเนี่ย ไอ้เส้นสีแดงๆนั่นน่ะ เราต้องหลีกหนีมันก่อนที่เราจะถูกมันกลืนกินไปกับตัว เอ่อ ภาพหรือฉากเซิร์ฟเวอร์ในตรงนี้ก็ฆ่ามันไป โอเค เราหนีผ่านแล้ว คราวนี้เราไปที่ Metro Network นะคะ ไปทางออก ไปยังทางออก ทางออก ปกติ metro มันเป็นในนี่อะรถไฟนะ ถ้าในในอเมริกาเนี่ยมันคือ metro ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆบ้านเราก็คงอะไรวะ M อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอะรถไฟรถไฟฟ้าใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยนะ metro เออแล้วก็มาอยู่บริเวณที่เป็นรถไฟด้วย ก็คงจะเหมือนกันนะ ที่นี่ก็คงจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ อุ้ย พูดไม่ทันขาดคำได้ยินเสียงเลย อุ้ย ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย <laughs> โอเค มันข้ามไปแล้วนะ อย่า เอาประตูนี้เปิดไม่ได้ เท่ว่ะอาโน <laughs> ใส่ชุดเสื้อผ้าแบบคล้ายแบบยุคยุคแบบเก่าๆอาเทเอียอะไรเงี้ย มามาเดินท่ามกลางบริเวณที่มีรถไฟยุคใหม่ๆหน่อย ถึงไม่ใหม่มากแต่ก็ใหม่กว่ายุคของมัน <laughs> ไม่ใช่ปฏิวัติฝรั่งเศส ขึ้นไปไม่ได้ว่ะ งั้นเราจะหาทางขึ้นยังไง ค่ะ เอ่อ ดูเหมือนจะมีทางเชื่อมตรงนู้น แสดงว่าเราต้องไปตรงนู้น ต้องรีบไปก่อนที่รถไฟจะมานะ ขึ้นทางนี้ไม่ไม่ได้อีก โอเค ขึ้นไม่ได้ งั้นไปทางนู้น ลองไปทางนู้นดู ทางนี้ประตูปิด ปิด ปิด ทางนี้ปิด นี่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  ทางนี้ทางเข้า โอเค มา โอเค ก็ขึ้นไปได้ไหม ขึ้นไปได้ไหม ได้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  โอ้ เสียงรถไฟมา เสียงรถไฟมา โอ้โห อย่างกับเครื่องบินลงอ่ะ <laughs> อ่า มามา ประตูด้านนี้ก็ปิด โอ้โห รถไฟ อยากเห็นรถไฟว่ะ น่ะ ดูรถไฟหน่อย กระโดดลงไปได้ไหมวะ <laughs> เสียงอย่างกับเครื่องบิน เอาล่ะ เราจะต้องไต่ไอ้เชือกเส้นนั้นไปใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้ามมาทางนี้ อย่ามาหล่นนะตอนรถไฟมานะเว้ย <laughs> ฉันเดซับมอเล่อะ ให้มันไปก่อน โอเค กระโดดไป เออ โอเค อย่าหล่นนะ อาโนแก แกอย่ามามีปัญหากับฉันตอนนี้นะเฟ้ย โอเค ไป ปุ๊บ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  กระโดดไปเลย กระโดดไปเลย กระโดดได้ไหม กระโดดไปเลย กระโดดไป ไม่ใช่ทางนี้ กระโดดไปเลย กระโดดไปเลย โอเค มา ไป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  Free running ไปเลย กด O toward กด O free running toward อ๋อ เหมือนกับประมาณสไลด์ข้ามสิ่งกีดขวางตรงนี้ไป อ่ะ กด O โอเค มันต้องกด อาร์ สอง แล้ว O นะคะ O อย่างเดียวไม่ได้ โอ้ โอ้ย รถไฟ วิ่ง ตาย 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 เฮ้ย แกมาทำอะไรอย่างงี้ อาโนแกวิ่งเร็วๆเลย เฮ้ย เสียงโอ้ยน่ากลัวมาก โล่งอก โอเค ผ่านค่ะ ไป นี่ถ้าอาโนมันพูดได้นะ มันคงตกใจว่า เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันนี่มันคืออะไรเนี่ย ยุคฉันไม่มี อะไรอย่างเงี้ย เพลินไอ้นี้มันเป็นแค่ความทรงจำในอดีต ก็เลย
There you are.
ไม่ใช่อาโนนะ โอเคเราเจอแล้วนะ
And you found the exit. Good. It's an unstable vortex of energy, so there's no telling how it will disrupt the simulation.
ทางออกนะคะ Portal ดูเหมือนว่ามัน มันก็ยังมีความไม่เสถียรนะนะตรงนี้ แน่นอนว่าแบบมันไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่เสถียรนะคะ ตอนนี้เราต้องหนีออกจากที่นี่ก่อน กลับไปเพื่อที่จะกลับไปยังยุค Revolution อีกที Revolution ก็แปลว่าปฏิวัตินะคะ คำว่า Revolution นี้ใช้ในหนังเยอะนะ เหมือนกับ The Matrix Revolution อะไรอย่างเงี้ย เออ ปฏิวัติ เปลี่ยนแปลง ให้ดีขึ้น เอา โดนไอ้ซากนี้ไม่ได้ด้วยนะ โดน ไม่ได้อะ งั้นพยายามซ่อนตัวให้อยู่ด้านหลัง กระโดดขึ้นไปได้ไหม เอ้ย ไม่เอาทางนี้ไม่เอา <laughs> ดูเหมือนเราต้องปีนขึ้นไป เออ ตรงนี้แหละ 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 นะ ไปเลย ไต่ขึ้นไปเลย
It looks like you'll have to climb Lady Liberty.
เอ อดูเหมือนว่าเราจะ
She must have fled through from another time period.
ต้อง
The French should have shipped her off to the States by now.
ปีนขึ้นไปบน เทพีสันติภาพนะ คะ เพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีว่าเทพีสันติภาพในยุค ศตวรรษที่สิบแปดเนี่ยมันยังสร้างไม่เสร็จและยังอยู่ที่ฝรั่งเศสเลยนะ ในปัจจุบันเราจะเห็นนะคะว่าเทพีสันติภาพเนี่ยมันไปอยู่มาอยู่ที่อเมริกาเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่ตอนนี้ยังยังสร้างอยู่นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยเนาะ พอมาเห็นโครงสร้างอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหวิกว่ามันจะสร้างเทพี
Just get into the portal.
สันติภาพได้เนี่ยดูสิ
I'll do what I can to stop it from closing.
ต่อ เติมอะไรเงี้ย
See you on the other side.
ดูแล้วยิ่งใหญ่มากอะ เดินข้ามนมจับนมมันหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลัว โอ้เย่ โอ้เย่ บายบายเทพีสันติภาพ โอ้โห ฝั่งโน้นก็หอเอ็มปีซ่านะคะ เฮ้ บายบาย ยุคใหม่ ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ Server Bridge นะ ก็คือสะพาน เหมือนสะพานเชื่อมระหว่างเซิร์ฟเวอร์ว่ะ ถ้าทำนองนั้นเลยนะ เออ กลับไปสู่ยุค Revolution อีกครั้งนะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าไปดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย